สับปะรดกับสับปะเลออะไรเป็นผักคะ
สับปะรด
สับปะเลอ ผิดค่ะ ผิดนะ ลูกผิด สับปะรดกับสับปะเลออะไรเป็นผัก
สับปะรดครับ
ผิด
สับปะเหร่อครับ
ผิด
ไม่มีครับ สับปะเหร่อครับ
ผิด
ไม่รู้ครับ
ผิด สับปะรดกับสับปะเลออะไรเป็นผักคะ
สับปะรดครับ
ผิด สับปะรดกับสับปะเลออะไรเป็นผักคะ
สับปะเหร่อ
ผิด สับปะเลอจริงเหรอสับปะรดกับสับปะเลออะไรเป็นผัก
ซัมมังค่ะ
สมมัง ผิด สับปะรดกับสับปะเลออะไรเป็นผักคะ
สับปะเหร่อไม่มีอะไรมันสับปะรดกับสับปะเหร่อ
โอเค ผิดค่ะ สับปะรดกับสับปะเลออะไรเป็นผักคะ
สับปะไม่มีผัก
สับปะรดกับสับปะเลออะไรเป็นผักคะ
ไม่มีค่ะ
สับปะรดกับสับปะเลออะไรเป็นผักคะ
ไม่มีค่ะ
สับปะรด
สับปะรดไม่ใช่ผักเป็นผลไม้ใช่ไหมคะ
ไม่รู้ สับปะรดกับสับปะเลออะไรเป็นผักคะ
ไม่มีอ่ะ เออ
ถูกหรือเปล่า